สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับอาจารย์อีกครั้งนะคะในช่อง DIY By Lil นะคะที่จะพาเพื่อนๆถักไปพร้อมๆกันในสิ่งที่พวกเราอยากจะถักนะคะ ใน อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่หกนะคะ อี พี ที่หกที่จะพาเพื่อนๆนะคะ ทำก้นกระเป๋าอีกด้านหนึ่งก็คือด้านนี้นะคะ ที่เราจะต้องทำต่อนะคะ ต่อเชื่อมกันซึ่งอาจารย์ได้ทำไว้แล้วในหนึ่งข้างนะคะ ตรงนี้นะคะอาจารย์เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะ เชื่อมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาทำฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะคะเราจะเพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าฝั่งตัวกระเป๋าเขาจะมี <coughs> ความกว้างกว่าตัวฐานกระเป๋า ดังนั้นเราจะลงนะคะฝั่งนี้สองครั้งฝั่งนี้หนึ่งครั้งนะคะหมายถึงว่าในหนึ่งช่องของฝั่งนี้เราจะลงนะคะ ที่ช่องเดิมแหละแต่ว่าเราจะขยื่นนะคะ ในตรงนี้สองช่องต่อหนึ่งช่องฝั่งนี้สองต่อฝั่งนี้หนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวอาจารย์พาทำดีกว่านะเผื่อเพื่อนๆจะได้เข้าใจมากกว่าอธิบาย นะคะ พาเพื่อนๆทำนะคะ <coughs> ก่อนอื่นเราก็ทำนะคะ ใช้ไหมของเรานะคะทำเป็นห่วง นะคะทำห่วงรอไว้นะคะ คราวนี้เราก็มา <coughs> ตรงช่องมุมตรงนี้นะคะ กับมุมตัวนี้นะคะ จับเข้าชนกัน แล้วก็คล้องไปนะคะ แล้วก็ นะคะ โอเคเรียบร้อยละ <coughs> ถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็น หลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามของแต่ละช่วงนะคะหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองจะอยู่ ในช่องเดียวกันนะคะ หลักที่หนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเก็บไหมไปด้วยนะคะ หลักที่หนึ่งของฝั่งนู้นนะคะ ลงที่เดิมอีกนะคะลงที่เดิม ตัวนี้ขยับไปหลักที่สอง ตรงนี้ก็ขยับมานะคะ ตรงนี้ก็จะไปหลักนะคะที่สาม ตรงนี้ก็ช่องเดิมนะคะ ขยับไปหลักใหม่ก็คือ ช่วงลายใหม่ของหลักที่หนึ่งนะคะ ครบสองแล้วนะคะ ด้านหน้าครบสองแล้วนะคะเราก็ลง หลักถักถัดไปนะคะ แล้วเราก็ไปยัง หลักที่สองของแผ่นหลัง ด้านหน้า ลงอีกครั้งหนึ่ง ที่เดิมนะคะ ด้านหลังขยับไปหลักที่สามของแผ่นหลังนะคะ คราวนี้ด้านหน้าเราครบสองครั้งแล้วนะคะ ด้านหน้าเราครบสองครั้งแล้ว เราก็ไปยังหลักถัดไป นะคะ ตรงนี้ก็ ช่วงลายใหม่ หนึ่ง สอง สามนะคะนี่คือช่วงลายใหม่ หนึ่ง สอง สาม ไปที่หลักที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็ลงซ้ำที่เดิมค่ะ ไปหลักที่สอง นะคะอันนี้ลงสองครั้งแล้วนะด้านนี้ นะคะแล้วคราวนี้ หลักถัดไป นะคะเราก็ตามหลักเลยนะคะขยับหลักถัดไปตาม นะคะ ลงที่เดิมนะคะ นี่ก็ถัดไป อันนี้สองครั้งแล้วมาหลักถัดไปนะคะ ลงที่เดิม ครบสองครั้งแล้วนะคะ หลักถัดไป ทำอย่างนี้ค่ะ ลงที่เดิม ส่วนด้านหลังขยับไปเรื่อยๆนะคะไม่ต้องลงซ้ำซ้ำแต่ด้านหน้านะคะสองครั้ง ครบสองละหลักถัดไป ลงที่เดิมข้างหลัง หลักถัดไปครบสองแล้วข้างหน้าขยับใหม่ ลงอีกครั้งข้างหน้า ข้างหลังก็ขยับ ถัดไปเลยนะคะ ข้างหน้าครบสองแล้ว นะคะหลักถัดไป ข้างหลังก็ ถักเหมือนเดิม ครบสองขยับ ครบสองขยับ ครบสองแล้วก็ขยับไปหลักถัดไป ช่วงท้ายๆนะคะ เราก็กะดูนะคะ มันยังมีเหลือเยอะอยู่ ค่ะ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะคะ ข้ามมาตรงนี้นะคะ ข้ามมาฝั่งตรงข้ามเนี่ย แล้วก็ รัดเขาไว้นะคะ เอาเข็มก็ได้ค่ะ จะสะดวกที่สุด นะคะ เอาเข็มเกี่ยว เอา เอา เอาโครเชต์เกี่ยวไม่ได้ เราก็ใช้เข็มสอยนะคะ เราจะเก็บ เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยเก็บง่ายมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ซ่อนลงไป ตรงนี้ค่ะที่เราทำไปเมื่อกี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะที่เราทำ ก้นกระเป๋าด้านข้าง ถ้ามองจากทางนี้นะคะเขาก็จะเป็นถุงกระเป๋า ก้นอย่างเงี้ยนะคะ เรียบร้อยแล้ว นะคะ เราก็ได้ ตัวกระเป๋าเสร็จละเหลือแต่ เราจะพาเย็บนะคะซับชั้นที่สองแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยว นะคะเราจะต้องทำ อาจารย์จะเก็บทีหลังก้นกระเป๋าอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้เรียบร้อยละ นะคะเขาก็จะเป็นรูๆอยู่ตรงนี้หน่อย นะคะ ก้นกระเป๋าเขาสวยนะคะ เขาก็จะจับจีบนิดนึงอยู่ช่วงนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะเขารูดถ้าต้องการให้ตัวนี้รูดเยอะ ตัวก้นกระเป๋าแคบลงอีกนิดนึงเขาก็จะได้รูดได้เยอะขึ้นอีกนะคะแต่ตรงนี้เขาก็โอเคแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก้นกระเป๋า เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะที่จะพาเพื่อนๆนะคะทำสายกระเป๋านะคะเจอกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ